สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ และวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา ORIS นะครับ ในรุ่น Pointer Date ในรหัส Reference 6407476 นะครับ เรือนนี้เป็นเรือนทองนะครับ GP นะฮะที่ลูกค้าส่งมา service กับทาง Modify Watch นะครับ อาการเบื้องต้นนะครับ น้ำเข้าหน้าปัดมานะฮะสำหรับเรือนนี้เข้าไปสู่ในเครื่องเลยนะฮะซีลยางฝาหลังและซีลยางเม็ดมะยมนั้นเสื่อมสภาพนะครับนาฬิกาที่มีระบบกันน้ำนะครับ ไม่ใช่นาฬิกาทุกเรือนจะกันน้ำได้นะครับ แม้แต่นาฬิกาดำน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นซีลยางมะยมแล้วก็ซีลยางฝาหลังนะฮะรวมถึงซีลยางตรงที่หน้าปัดด้วยนะครับ แล้วก็พอน้ำเข้ามานะครับ น้ำก็จะเข้าไปกัดหน้าปัดที่เป็นลาย guilloché นะครับทำให้หน้าปัดเสียหายนะครับ ทางทีมช่างของ Modify Watch นะครับ ก็พยายามที่จะเก็บหน้าปัดอย่างดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าน้ำเข้าทางเม็ดมะยมอย่างสาหัสเหมือนกันนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะฮะแล้วก็สภาพเครื่องนะครับ มีน้ำเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับในเครื่องนะครับทำให้บางชิ้นส่วนมีคราบสนิมนะครับ ต้องล้างเครื่องอย่างละเอียดนะฮะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพด้านหลังของเครื่องนะครับ ที่ได้ถ่ายทำไว้ก่อนที่จะทำการ service ล้างเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ปังนะครับ ที่เป็นผู้ service นาฬิกาเรือนนี้นะฮะถามว่านาฬิกาที่น้ำเข้ายังสามารถเดินได้ไหมนะครับ ก็บางเรือนก็สามารถยังเดินได้อยู่ถ้าน้ำยังทิ้งช่วงที่น้ำเข้าได้ไม่นานนะครับ น้ำยังไม่เข้าไปทำลายชิ้นส่วนของเครื่องมากจนเกินไปนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการล้างชิ้นส่วนนะครับ ด้วยมือก่อนนะครับ จะเป็นระบบ manual ก่อนนะฮะก่อนที่จะต่อด้วยการล้างชิ้นส่วนด้วยเครื่องล้างนาฬิกานะครับ การล้างเครื่องนาฬิกานะครับ เป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะครับ ต้องค่อยๆทำไปนะฮะต้องทำตามขั้นตอนอย่างประณีตนะครับผม แล้วก็ ORIS เรือนนี้นะครับ เป็นเครื่อง Caliber 2836 ที่เป็น in-house นะครับ เป็นเอกสิทธิ์ของ ORIS ที่ทำออกมาเป็นวันที่ก้ามปูนะครับ อาจารย์ปังก็ได้นำเข้าเครื่องล้างเครื่องนาฬิกานะครับ เป็นเครื่องปั่นแบบ3น้ำนะครับ ก่อนที่จะมาเป่าให้แห้งนะครับ ให้ชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนแห้งเพื่อกันสนิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพชิ้นส่วนทุกชิ้นนะครับ และนี่คือขั้นตอนการหยอดน้ำมันจักรนะครับ เราต้องหยอดน้ำมันทุกจุดนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ เป็นการ service ที่ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ ที่ใช้น้ำมันหยอดจักรนะครับ เมื่อล้างเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็มาปรับเทียบเวลานะครับ ด้วยเครื่องทดสอบเวลานะฮะแล้วก็เครื่องทดสอบเวลานั้นจะมี 3-4 หน้านะครับ เพราะว่าข้อมือของคนเรานั้นไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะครับ ก็คือเราต้องพลิกข้อมือไปมาในแต่ละวันนะครับ ในแต่ละกิจกรรมของแต่ละวันนะฮะและนี่คือการประกอบนะครับ เมื่อประกอบขึ้น เครื่องแล้วยังขาดแค่ชุดเมติกนะครับ ลักษณะของเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาไว้หยอดน้ำมันจักรนะครับ เมื่อล้างเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการเดินของ balance wheel ที่ดีนะฮะเราก็ต้องหยอดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็นักเรียนมาดูขั้นตอนการ service บางจุดนะครับ แต่เครื่องเมื่อล้างแล้วจะใสขึ้นนะครับ หลังจากที่เราล้างเครื่องเสร็จนะครับ เราก็หยอดน้ำมันจักรทุกจุดนะครับ ค่าน้ำมันนี้ก็จะเป็นไปตามมาตรฐานของสวิตเซอร์แลนด์ที่ให้มาตามคู่มือเลยนะครับ ก็หยอดน้ำมันทับทิมนะครับ ในจุดที่เป็นทับทิมจากกรอกทับทิมต่างๆนะครับของเครื่องนะครับ ก็ต้องหยอดทุกจุดเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Incabloc นะครับ ที่เป็นทับทิมแบบถ้วย แล้วก็ทับทิมแบบอยู่บนแกนของจักรด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับ ช่างนาฬิกานั้นก็ต้อง มีประสบการณ์ พอสมควรนะครับ ที่จะมา service นาฬิกา ได้ในระดับนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบจากชุดด้านหน้านะครับ ทั้งจักรแบ่งแล้วก็จักรต่างๆ ที่เป็นกลไกของชุดหน้าปัดนาฬิกานะครับ เพื่อจะขับเคลื่อนเข็มนาฬิกาแล้วก็กลไกต่างๆนะครับ ทั้งระบบวันที่แบบก้ามปูนะครับ ที่จะเคลื่อนตัวเมื่อผ่านไป 1 วันนะครับ ด้วยการใช้ก้ามปูในการบอกวันที่นะครับ ที่เม็ดมะยมเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าซีลยางนั้นก็จะสะอาดยิ่งขึ้นนะครับ เม็ดมะยมก็จะใสขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้นี่จะมีสนิมเข้าไปเกาะในเม็ดมะยมค่อนข้างเยอะนะทั้งมะยมและแกนไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่เข็มวินาทีแล้วก็เข็มของก้ามปูนะครับ การวางเข็มของตำแหน่งก้ามปูนะครับ ต้องวางให้ตรงศูนย์นะครับ ไม่งั้นตัวเลขจะผิดเพี้ยนไปนะครับ จะบอกวันที่ได้แบบไม่เที่ยงตรงนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เมื่อสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ นาฬิกาจะมีกำลังอยู่ที่ 280 นะครับ แต่มาตรฐาน amplitude นะครับของสวิตช์จะอยู่ที่ 270 ถือว่าผ่านมาตรฐานนะครับ แล้วก็บวกลบ rate ก็อยู่ที่ 0.5 ไม่เกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการประกอบตัวเรือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดชุดเข็มนะครับ เพราะว่าน้ำเข้าไปกัดบางจุดที่เป็นเข็มนาทีแล้วก็เข็มชั่วโมงนะครับ เรือนนี้จะเป็นระบบ 2 เข็มครึ่งบวกวันที่ก้ามปูนะครับ ลักษณะของเข็มชั่วโมงนะครับ จะเป็นลักษณะของเข็มที่คล้ายกับรูปทรงพีระมิดนะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับสาหัสถึงขั้นที่น้ำเข้าไปกัดปลายน้ำของเข็มนะครับ ทีมช่างจึงได้ทำการ เขียนปลายน้ำเข็มขึ้นมาใหม่นะครับ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่เข็มนะครับ การใส่เข็มนะครับก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะครับ เพราะว่าทุกฟังก์ชันของนาฬิกาในทางด้านหน้าปัดนะครับ สัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เข็มชั่วโมงนาทีแล้วก็เข็มวินาทีรวมถึงเข็มก้ามปูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บ่งบอกถึงการที่น้ำเข้านะครับ ในจุดต่างๆ เช่นประเก็นหน้าปัดประเก็นกระจกนะครับ ที่น้ำเข้ามานะครับ หลังจากที่ช่างทำความสะอาดก็จะมีความใสมากขึ้นนะครับคราบน้ำต่างๆ ก็จะหายไปพอสมควรนะครับ น้ำก็อาจจะเข้ามาได้ทางชิ้นส่วนที่เป็น bezel นะครับ เพราะว่าหน้าปัดมีชิ้นส่วน 2 ชิ้นนะครับ ด้านในก็จะเป็นประเก็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ ทดสอบกันน้ำนะครับ ในการทดสอบเบื้องต้นก็จะอยู่ที่ 3 ATM หรือที่เรียกกันว่า 3 บาร์นะครับหรือเทียบเท่าความลึก 30 เมตรนะครับของการกันน้ำนะครับ ก็ระดับนาฬิกาทั่วไปนะครับ ที่มีการกันน้ำประมาณนี้นะครับ นาฬิกาที่เป็น ทรงเดรสนะครับหรือเป็นทรงสปอร์ตทั่วไปนะครับ แต่ถ้านาฬิกาที่ระดับดำน้ำก็จะเป็นการวัดมาตรฐานที่สูงกว่านี้นะครับและนี่ก็จะเป็นภาพเครื่องนะครับกลไกเมื่อประกอบชุดเมติกเสร็จนะครับเราก็มาทำการซีลซิลิโคนกันน้ำเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำของฝาหลังนาฬิกานะครับในจุดที่เป็นประเก็นหรือซีลยางกันน้ำฝาหลังนะครับเรือนนี้เป็นระบบหลังเปลือยนะครับฝาหลังจะเป็น ฝาหลัง sapphire นะครับกันรอยขีดข่วนนะฮะแล้วก็ช่างที่ดีนะครับจะรักษาชิ้นส่วนที่เป็นน็อตของนาฬิกาได้ดีนะครับ เพราะว่านาฬิกานั้นถ้าหากใช้ไขควงที่ไม่ดีหรือว่าไม่ระวังนะครับทำให้หัวน็อตนั้นอาจจะบินผิดรูปหรือว่าเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปรับเทียบเวลานะครับ เพื่อจะทดสอบว่านาฬิกานั้นเดินตรงศูนย์ไหมนะครับ รวมถึงทดสอบระบบวันที่ก้ามปูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของการวางตำแหน่งวันที่ก้ามปูนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างเสี้ยวของก้ามปูนะครับ ให้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับเพื่อเป็นการบ่งบอกว่านาฬิกาตั้งศูนย์มาดีนะครับ และนาฬิกาเรือนนี้เป็นผลงาน Masterpiece ของอาจารย์ปังนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการ service กับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับ ก็จะมีบริการตรวจเช็คนาฬิกาให้ท่านฟรีด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ เราจะมีคลิปบริการ service นาฬิกาแบบนี้ลงทุกวันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ